จะดูดูจะไปหาเก็บหอยใช่ไหมคะ เปลือกหอย
ใช่ ใช่
ใช่
Picture purple
เปลือกหอยเล็ก
มัน purple อยู่ปะ
ๆต่ออันนี้ก็สวยสีนี้
Honey honey
อืม
ไม่อยากเดาค่ะ
Yes.
Mommy, uh, picture two little one.
อืม อ่าฮะน่ารัก
อันนี้
อืมสวยน่ารัก
<gasps> I want.
เราอยู่ที่เกาะ Magnetic Island นี่เป็นหาดอีกหาด
Mommy อันนี้มีมันมี
ด้านหนึ่งของเกาะ
heart อยู่มัน
อ๋อเหรอคะจ้ะ
อันนี้ตัวใหญ่มาก
สวยที่นี่ หอยเปลือกหอยจะสีขาว
Mommy, mommy.
โดนขัดเกลาจนขาว
I
อืมไหนลูก
สิป้า
อ๋อเหรอ ปั๊บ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 ทรายก็จะเป็นกรวดอย่างเงี้ย เป็นทรายกรวด ทรายหยาบๆ เป็นหิน ทรายที่นี่เป็นหิน หินกรวด น้ำใสนะ น้ำทะเลใสนะเดี๋ยวมองดูนู่นนู่นก็จะเย็นสบายจัง สบายจังเลย ตรงนู้นก็จะเป็นอีกหาดหนึ่งที่จะมีร้านค้าร้านอาหาร อืม
Mommy, uh, do picture two มัน same.
ไหนคะ
Picture three <laughs> how same.
เออ สวย
Mommy, I got both car.
อืมหาเก็บสวยๆอันนี้น้ำพัดขึ้นมา หอยเล็กๆตะปุตะปิ ระวังเหยียบนะลูกเหยียบแล้วมันเจ็บมันทิ่ม
Mommy, uh, grass and yet. Oh, my grass and
ใช่ นี่ไง มันจะมีหญ้า
มันสวย
หญ้า
มันสวยมากก็มันแข็ง
หญ้าอย่างเงี้ย เห็นอย่างเงี้ย แหลมเจ็บมาก แล้วก็เหยียบกระบองเพชร โอ้
มันสวยมากก็มัน
มันเจ็บ
มันสวยมากก็มันเจ็บ
มันเจ็บ มันสวยมาก มันก็เจ็บมาก <chuckles>
Oh, Mommy, do have big shell
เออปีกจริงๆด้วย
Hey, mine.
<laughs>
Mine, mine, mine,
อืม
mine. Oh, no. Look how big that shell is.
หาดด้านโน้นก็ สวยค่ะ โดนอันตัวกัด
Mommy,
ตัวนี้มันบินบินกัดหมอมี่นะ
Mommy, there's any um good shells.
อืม
There's any good shells.
โอเค That way good shell good shell
It's my pink
กลายเป็นฟอสซิลลายสวยจัง โอ้ลายธรรมชาตินะเนี่ยเปลือกหอย ว้าว น่าเชื่อ
Mommy, I need to match something.
อันนี้มันงอกขึ้นมาหรือว่ามีคนมาเสียบไว้เนี่ย อันนี้มันงอกขึ้นมาหรือว่ามีคนมาเสียบไว้ตอนนี้
Ah,
ตัวอะไร
Mommy,
โอ้มันงอกขึ้นมา
I,
เป็นต้นไม้
Mommy, I need beautiful shell.
ว้าวไปดูตัวใหญ่ด้วย
พี่คิดได้คะ
ฮะ
Ah, no, not shell.
ทางนู้นนอนเล่นทรายกัน Daddy กับเอ็
Mommy,
ค่ะ
I think the shells up here ค่ะ
หาดูซิดูมีไหม
And down grass มันเจ็บ
มันเจ็บอย่าเดินเข้าไปนะลูก
Mommy, help, help.
<laughs>
Matching.
แมทชิ่งอีกแล้วว้าว สวย สีมันสวย สีธรรมชาติ
He me too matching.
นี่อันนี้ลายๆเนี่ยแม่ชอบ